สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีนยินดีต้อนรับนะเข้าสู่ Channel Bird Eye View ค่ะ คลิปในวันนี้ของเรานะคะ ก็คือประกอบไปด้วย 3 ส่วนด้วยกัน คนโสด คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนมีคู่ ชาวราศีมีนค่ะ มาดูความรักคนโสดของคุณกันดีกว่า ในเดือนเกิดของคุณในเนี่ยเดือนมีนาคมนะคะจะเป็นยังไงบ้าง คนโสด ชาวราศีมีน ความรักความสัมพันธ์คุณในอดีตค่ะ โอ้ย connection เก่าๆ คนเก่าๆ อะไรเก่าๆเนี่ยคุณ move on ละ ไม่เอาละ ไม่ดึงเข้ามาในชีวิตละ บางคนคุณระมัดระวังมากนะคะ ในการมีความรัก ในการเปิดใจให้ใคร หรือในการเปิดโอกาสให้ใครเข้ามาในชีวิตคุณในเรื่องความรัก นึกว่าคุณน่ะอยู่ในสภาวะที่ยังไม่ได้พร้อมที่จะอินกับใคร หรืออินกับเรื่องความรักในชีวิตของคุณขนาดนั้น แต่คุณก็มีโอกาสทางความรักเข้ามานะ บางคนอาจจะมาผ่านโซเชียลมีเดีย มาจากโลกออนไลน์อะไรเงี้ย ในเดือนนี้เป็นยังไงบ้างคะความรักของคุณ ชาวราศีมีนเดือนนี้เนี่ยมีแนวโน้มที่คุณดูมีเสน่ห์ในเรื่องความรัก เรานึกว่าเอาจริงๆเพื่อนฝูงนั่นแหละที่ชักพาโอกาสทางความรักเข้ามาให้กับคุณ นึกว่าคนที่ดึงดูดมาในเดือนนี้จะมีความคล้ายหรือมีไลฟ์สไตล์มี activity อะไรต่างๆที่น่าจะตรงกับคุณหรือมีความคิดความอ่าน mindset ที่ตรงกับคุณชาวราศีมีนคุณดึงดูดใครเข้ามาในเรื่องความรัก หูหลายรูปแบบเลยอะ มาทั้งหนึ่งคนที่เขาแบบ เคยชอบเคยสนใจเคยถูกใจในตัวคุณแล้วก็เดินออกไปทั้งที่ยังรู้สึกดีๆกับคุณมีสองคนมีคู่มีแฟนแล้วมีคนที่จริงจังแล้วมีสามคนที่เพิ่งจบเพิ่งเลิกลาในเรื่องความรักมี แล้วเป็นไงชาวราศีมีนถูกใจไหมคนที่เข้ามา คือนกว่าก็มีเกณฑ์ได้เจออะคือนกเท่าที่ไพ่นกเห็นคุณมีเกณฑ์ได้เจอ มีเกณฑ์ได้สม่ำเสมอกับโอกาสที่เข้ามาในเรื่องความรักคุณรู้เปล่าว่าช่วงเนี้ยคนที่เข้ามาในชีวิตคุณเขาดูอยากใช้ความดีในการเข้าหาคุณ แต่ว่าถ้าถามในความรู้สึกของชาวราศีมีนเท่าที่ไพ่นกบอกมันก็เป็นสภาวะที่คุณก็ยังไม่ได้แบบ ไม่ได้อยากจะตัดสินใจเลือกใครในตอนนี้ก็คือยังอยากเปิดช้อยเปิดทางเลือกในเรื่องความรักอยู่นะคะมีคนไหนไหมที่ดูตรงใจชาวราศีมีนมากๆหรือดูส่งผลต่อความรู้สึกอะไรเงี้ย โอ้ย ถ้าหนึ่งในนั้นมีคนอายุน้อยอะมีเกณฑ์ ถ้าหนึ่งในนั้นมีคนอายุน้อยหรือว่ามีคนที่เด็กกว่าคุณน่ะนกว่ามีแนวโน้มที่คนนั้นจะเป็นคนที่อาจจะส่งผลต่อความรู้สึกคุณหรืออาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบ ใจเต้นหรือทำให้คุณรู้สึกอยากเปิดโอกาสทางความรัก เอาคำเป็นไงบ้างชาวราศีมีน ลึกๆเลยนะนึกว่าชาวราศีมีนคุณอยากเปิดตัวเลือกในเรื่องความรักอยู่ คือคุณน่ะ happy กับชีวิตตัวเองที่เป็นในตอนนี้แล้ว คือชาวราศีมีนถ้าคุณไม่เคยเจ้าชู้มาก่อนในเรื่องความรักนกว่าเดือนนี้คุณกลายเป็นคนเจ้าชู้ท่านหนึ่งเลย พอนกเห็นว่าคุณดูให้ความหวังคนที่เข้ามาในชีวิตหนักมากๆไม่ว่าจะเป็นคนที่เขาเคยชอบคุณ เคยถูกใจเคยสนใจคุณมาก่อน คุณมีวิธีการให้ความหวังเขาในตอนที่เวลาที่ได้มาเจอกัน คนที่เขามีแฟนแล้วมีคู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย คุณก็มีวิธีการในการวางตัวแบบที่ ให้ความหวังไงแต่ว่ายังไม่ได้เก็บเกี่ยวความสัมพันธ์ขนาดนั้น ส่วนคนที่เขาเพิ่งเลิกหรือเพิ่งจบความสัมพันธ์มา นึกว่าคนนี้ดูน่าสงสารสุด <laughs> คุณดูมีกำแพงกับเขาอะดูคุยเท่าที่แบบ ก็คุยเท่าที่คุย ตอบเท่าที่ตอบอะไรเงี้ย แต่ก็แบบคนนี้ดูคุณเว้นระยะสุด ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์คุณไม่ก็เขานะคะ ตุล พฤษภกันมังกร เมษ ไพ่อามิล่าออกมาบอกว่าส่วนใหญ่อะคนที่ดึงดูดมาคุณอาจจะเป็นคนที่ผิวโทนสว่างกว่าเขาหรือผิวขาวกว่าคนที่คุณดึงดูดมาในชีวิต นกบอกแล้วว่าคนที่ดึงดูดมาเขาดูอยากใช้ความดีในการเข้าหาคุณมากๆ อยากเป็นคนในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น อยากใช้ความดีในการดูแลคุณ not showing true feeling นกว่าเดือนนี้คุณไม่แสดงความรู้สึกที่แท้จริงอะเอาจริงๆต่อให้คุณใจเต้นกับใครในคนเหล่านี้ที่เข้ามาในชีวิตคุณ แต่คุณก็ไม่แสดงออกนะ ถึงบอกว่าชาวราศีมีนเดือนนี้ดูเจ้าชู้นะ คุณอ่ะไม่เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณไม่กลัวความรัก เป็นเดือนที่คุณจะบริหารเสน่ห์ เป็นเดือนที่คุณจะ flirt อะไรเงี้ย ชื่อคุณชื่อเขาชื่อเล่นนามสกุล S Sunny C Cat Mail แล้วก็ C Zebra มาลาย นึกว่าคุณสู้อ่ะ บอกเลยว่าถ้าเกิดเดือนอื่นๆ คุณแบบขี้อายเหนียมอายหรืออะไร เดือนนี้สู้อยู่ ไม่ใช่สู้อยู่คือสู้เลยอะบอกเลยว่าเป็นนักสู้ท่านหนึ่งในการแบบ อ่ะชอบใช่ไหมแบบสนใจคุณใช่ไหมเอาคุณก็เป็นนักสู้อยู่ในเดือนนี้ แต่ถ้าเขามีแฟนแล้วอะนงไม่เชียร์นะนี่พูดจริงๆแบบ fade เถอะเดี๋ยวมันจะ สุดท้ายถ้าคุณได้คนที่เขาไม่เคลียร์ตัวเองในเรื่องความรักเข้ามาชอบเข้ามาถูกใจมาสนใจในตัวคุณแล้วคุณเลือกเขามันก็จะเป็นปัญหาอยู่ดีค่ะคบกันไปคุณก็จะระแวงเขา คนคุยไม่ชัดเจนชาวราศีมีน โอ้โหความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ ใช้ energy ที่แบบ positive ในการเข้าหากันมาก คุณก็พยายามส่องพลังงานดีๆให้เขา เขาก็พยายามส่องพลังงานดีๆให้คุณอะไรเงี้ย แต่คุณกับเขาอะนกว่าเป็นคู่ที่ยังไม่พร้อมที่จะคบ ยังไม่พร้อมที่จะ commit ยังไม่พร้อมที่จะแบบ ที่จะจริงจังกันทั้งคู่อะต่างคนต่างอยู่บนความสบายใจก็คุยไปเรื่อยๆ ศึกษากันไปเรื่อยๆ ก็ดูเป็นคู่ที่ดีนะ คือความรู้สึกมันดูเท่าเทียม ไม่มีใครต้องการอะไรมากกว่าอีกคนหนึ่ง ในเดือนนี้เป็นไงบ้างคะชาวราศีมีน โอ้ยมีน เดือนนี้เนี่ยนกไม่แน่ใจว่าใคร จะมีตัวเลือกเข้ามาแล้วมันโป๊ะ บอกเลยว่าโป๊ะ ทีนี้ตัวเลือกที่เข้ามาในเรื่องความรักอ่ะจะเป็นคนอายุน้อยเป็นคนที่เด็กกว่าอาจจะมาฝั่งคุณก็ได้หรืออาจจะมาฝั่งเขาก็ได้ค่ะเรามาดูกันดีกว่า คุณรู้สึกยังไงกับคนที่คุณคุยคือมันเป็น vice versa เนาะมันสลับกันได้ เอาจริงๆความสัมพันธ์เนี้ยคุณก็มีความ addict ในตัวเขานะ ชอบถูกใจสนใจเขามีหลายๆอย่างที่ดึงดูดคุณค่ะแล้วก็ บางคนคุณแบบ คุณอยากจะมี beginning ใหม่ๆอยากจะทำกิจกรรมอะไรใหม่ๆอยากจะมีอะไรใหม่ๆร่วมกับเขานกว่าคุณค่อนข้าง addict คนคนนี้ คนนี้มีอะไรหลายๆอย่างที่ดึงดูดคุณ เขาอะรู้สึกไงคุณมันเป็น vice versa มันสลับกันก็ได้นะ เขาก็ชอบคุณนะ แล้วคุณก็เป็นคนที่เขาค่อนข้าง take action เยอะที่สุดประมาณนึงละ อุ้ยชอบถูกใจเขาสนใจในตัวคุณแล้วคุณก็เป็นคนที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันสร้างอนาคตด้วยกันได้อะคือเขามองเห็นอนาคตกับคุณ ทีนี้ในเดือนนี้เขาจะทำยังไงกับคุณคะ Oh my god เขาเป็นคนทำอะไรลับหลังคุณนี่ นึกว่าเขาจะเปิด choice เปิดทางเลือกเปิด option ในเรื่องความรัก นกว่าเขาทำอะไรลับหลังคุณแต่อย่างที่นกบอกมันเป็น vice versa ได้นะแต่คุณรู้ป่าวว่าการที่เขาทำอะไรลับหลังคุณอะต่อหน้าเขาทำได้เหมือนไม่มีอะไร ขาดตกบกพร่องเลยนะอันนี้พูดจริงๆคือโอเคการทำอะไรลับหลังของเขาคือการเปิด choice แต่ต่อหน้าเขาสามารถทำทุกอย่างได้เหมือนปกติ คุณนะคะ เอาจริงๆนกว่าเซนส์คุณดี คุณมีความระแคะระคาย ว่ามันไม่ได้มีแค่เรื่องของคุณและเขาในความสัมพันธ์นี้ นกว่าเซนส์คุณดี คือคุณน่ะเขาไม่ได้โป๊ะอะไรเลยอันนี้นกต้องพูดตรงๆว่าเขาไม่ได้โป๊ะอะไรขนาดนั้น ก็ค่อนข้างเนียนประมาณหนึ่งแต่นกว่าสิ่งที่มันโป๊ะคือเซนส์และสัญชาตญาณของคุณน่ะ รับรู้ได้ว่า เฮ้ยมัน เขามีคนอื่นหรือเปล่าอะไรเงี้ย ซึ่งนกว่าเดือนนี้มันมีเรื่องของความหึงหวง มีเรื่องของความไม่ไว้ใจมีเรื่องของความไม่เชื่อใจกันในความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น ขอดูหน่อยว่าเขาจะเลือกคุณ หรือจะเลือกอีกคนหนึ่ง เขาจะเลือกคุณหรือเลือกอีกคนหนึ่ง โอ้ คุณ ดูความสัมพันธ์นี้ดีๆเลยนกบอกเลยว่า คุณอย่าประมาทคนอายุน้อยคนนี้เด็ดขาด อย่าประมาท ประมาทไม่ได้เลยเพราะว่า เพราะว่าประมาทไม่ได้ นกว่าคุณบางคนทำอะไรหลาย ๆ อย่างที่เหมือนแฟนกันแหละ แต่อาจจะยังไม่ได้เรียกว่าแฟนนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้มันก็อาจจะยังไม่ได้มีการพูดได้ชัดว่าตกลงเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย มีใครในความสัมพันธ์ที่อาจจะผิวเข้มกว่าอีกคนหนึ่งถ้าเกิดเขาเป็นผู้ชาย ชื่อคุณชื่อเขาลัคนา เอ้ยชื่อคุณชื่อเขานามสกุลอะไรเงี้ย M Monday S Sunny แล้วก็ O Orange Juice บอกแล้วมีคนที่มี choice many option ขึ้น มีคนที่มี choice มีโอกาส มีทางเลือกในเรื่องความรักเข้ามาในชีวิต ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์คุณไม่ก็เขาค่ะ มีนกรกฎพิจิกสิงห์และ กัน กันใช่ปะ กัน เฮ้ยชาวกัน โอ้โห เอาจริงคุณ นกว่าคุณจริงจังกันมาก เขาก็จริงจังกับคุณ คุณก็จริงจังกับเขา แต่ว่าเดือนนี้มันมีบททดสอบ เพราะว่ามันมีบุคคลอื่นนะคะเข้ามา แล้วนกรู้สึกว่าบุคคลเนี้ยไม่ใช่เล่น อันนี้บอกเลยแบบถ้าคุณคิดว่า เฮ้ยเดี๋ยวเขาคงเล่นๆของคำอย่าประมาท อย่าประมาทเด็ดขาดค่ะ บอกเลยว่าอันนี้ประมาทไม่ได้ ส่งผลต่อความรู้สึก ระวังนิดนึง ไพ่นกอ่ะบอกว่าคนที่เข้ามาใหม่อ่ะหรือบุคคลที่สามอ่ะอาจจะมีชื่อเขานามสกุลอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับตัว P P แพทริเซียอะไรเงี้ยอ่ะไปเริ่มกันต่อ คนมีคู่ชาวราศีมีนความรักความสัมพันธ์คุณในอดีตค่ะ คือคุณและคู่อ่ะเป็นคู่ที่อยู่กันบนความสบายใจในความสัมพันธ์ บางคู่คุณเคยทะเลาะกันหนักๆถึงขั้นแบบเกือบเลิกกันมาละ แต่มันก็ผ่านกันมาได้ แล้วนกว่าคุณมีการ plan อนาคตในความสัมพันธ์ระยะยาวกัน บางคนอาจจะวางแผนแต่งงาน บางคนอาจจะวางแผนสร้างครอบครัว วางแผนที่มันมีความแบบจริงจังกันมากขึ้นในเรื่องความรัก คือผ่านบททดสอบอะไรด้วยกันมาเยอะมากๆแล้ว ในเดือนนี้เป็นไงบ้างคะ คือถ้าถามความสัมพันธ์ระหว่างคุณแล้วก็เขาในเดือนนี้มันก็ยังเอาใจใส่แล้วก็ดูแลกันอยู่แหละ แต่นกว่าเดือนนี้สิ่งที่คุณต้องระวังในความรักแล้วก็ความสัมพันธ์ของคุณและเขา มันเป็นเรื่องของความน้อยใจค่ะ มีใครบางคนที่เกิดอาการน้อยใจเกิดขึ้น แล้วมันเป็นคำพูดอะที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งน้อยใจ คุณรู้สึกไงกับคู่คุณ คือมันเป็น vice versa เนาะ มันสลับกันได้เนี่ย โอเค คุณค่อนข้างมองอนาคตในความสัมพันธ์นี้กับคู่ แล้วคุณก็อยากทำให้มันสำเร็จ คุณน่ะพยายามไม่คาดหวัง พยายามอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็พยายามเข้าใจในความแบบเรียนรู้เติบโต เข้าใจในกันและกันน่ะ ให้มากที่สุด เข้าใจว่าเขาเป็นแบบนี้ เข้าใจว่าคุณเป็นแบบนั้น อะไรอย่างเงี้ย คืออยู่บนความเข้าใจ เขารู้สึกไงกับคุณ คุณเป็นคนที่คุมเขาอยู่มากๆเลยค่ะ เขาโตขึ้นแล้วก็เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น แล้วก็เรียนรู้การใช้ชีวิตแบบที่เป็นผู้ใหญ่เพราะคุณ คุณเป็นคนที่ทำให้เขาแบบ ทั้งเป็นห่วง อยากดูแล แล้วก็อยากเป็นคนที่มั่นคงมากขึ้นในชีวิตเพื่อคุณ เขาจะทำไงกับคุณในเดือนนี้ คือนกว่าเดือนนี้เขาพูดอะไรไม่น่ารักกับคุณ แต่นกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ จริงๆส่วนหนึ่งมันมาจากความกดดันในชีวิตเขา ส่วนหนึ่งอาจจะมาจากเรื่องครอบครัว ส่วนหนึ่งอาจจะมา คือเขามีเกณฑ์ที่จะพูดอะไรบางอย่างแล้วคุณรู้สึกไม่โอเคมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ ความกดดันต่างๆ ปัจจัยที่กดดันต่างๆในชีวิตเขาอะ คุณแบบ นกว่าคุณ ไม่ได้ คือคุณบางคนคุณไปเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนฟัง หรือว่าไปปรึกษาเรื่องนี้กับเพื่อนกับบริวารกับ connection ในชีวิตคุณอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือสถานการณ์มันไม่ได้แย่ขนาดนั้น คือมันก็ไม่ถึงขนาดเลิกกัน แต่ว่าคุณแค่ น้อยใจมากๆว่าแบบคุณไม่เคยเห็น part นี้ของเขาอะแล้วก็ไม่เคยเห็นตัวตนด้านนี้ของเขา แล้วคุณก็ไม่คิดว่าคุณจะได้เห็นมัน แล้วมันแอบทำให้คุณรู้สึกว่าแบบ ก็ stun ได้ประมาณนึง เพราะอย่างที่บอกนะว่าคุณไม่เคยเห็นแน่นอน part นี้ในความเป็นเขา นกอยากให้คุณเข้าใจว่ามันไม่มีใครที่คิดเหมือนกันไป 100% จริงๆ แล้วนกว่าเขาในเดือนนี้เขาแบกภาระที่เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว ความคาดหวังของคนต่างๆ หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขารักคุณนะ แล้วเขาไม่เคยคิดจะเลิกกับคุณเลย แต่แค่ความกดดันปัจจัยภายนอกอะไรต่างๆ มันแน่นหน้าอกเขาไปหมดอ่ะ มันก็เลยทำให้เดือนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่น่ารักในเรื่องของคำพูด แต่นกว่าเขาไม่เคยคิดจะเลิกกับคุณจริงๆ แล้วก็ถ้าเรื่องไหนที่มันแบบผ่อนหนักผ่อนเบากันได้ นกก็อยากให้คุณผ่อนกันนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าเขาหรือโตกว่าเขานิดนึงอะไรเงี้ย นกว่ามันเกิดขึ้นแบบปุบปับ แล้วคำพูดเขามันก็คงพูดแบบกระทันหันน่ะ ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ โอเค เดือนนี้มันอาจจะเป็นเดือนที่ความสัมพันธ์ของคุณและเขามันสะดุดนิดนึง แต่ว่าก็ไม่ได้ร้ายแรงขนาดเลิก แล้วนกไม่อยากให้คุณเก็บมันมาคิด จนแบบคิดลบไปกับทุกอย่างในเรื่องของความสัมพันธ์แบบที่ไพ่นกเห็นว่าคุณจะเป็น แต่นกอยากให้คุณรู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ค่ะในทุกๆคู่จริงๆที่แบบมันจะมีอะไรเข้ามาช็อต feel อะไรเงี้ย ชื่อคุณชื่อเขาชื่อเล่นนามสกุล D Daniel I Ice Cream U UFO มันเกิดขึ้นได้ในทุกๆคู่จริงๆค่ะ แต่ว่า สิ่งสำคัญก็คือนกอยากให้คุณช่วยกันแบบ พามันผ่านไปเรียนรู้ที่จะเติบโตไปด้วยกันอะไรเงี้ย เพราะถ้าถามหนูอะหนูว่าเขาก็ยังรักคุณแล้วก็รักคุณอยู่มาก ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์คุณไม่ก็เขาเมษสิงห์ธนูกรกฎแล้วก็สิงห์ เพราะฉะนั้นสู้ๆนะช่วยกันประคับประคองนะคะนกว่าเดือนนี้มันอาจจะสะดุดนิดนึง แต่ว่ามันก็ไม่ได้ร้ายแรงหรอกขนาดที่จะไม่ได้ไปต่อ แล้วนกก็เห็นว่าเขารักคุณมาก จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคลิปในวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ Channel Bird Eye View เดี๋ยวเราไปเจอกันในเดือนหน้า สวัสดีค่ะ